ครับเข้า เที่ยวสองครับ แมคโครซิ่งจัดให้ครับถอยดินครับทางแคบครับ พี่พ่วงเข้าไม่ได้ครับ อ้าวน้องหกล้อเคลื่อนที่เร็วจัดให้ครับ ถอยดินครับ งานทำทางของอบต.ศรีตระกูลครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ทีมงานแมคโครซิ่งกับร่วมกับหกล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับจัดให้ครับวันนี้ ถอยเบาๆครับ งานแบบนี้เราก็รับทำครับ ได้เงินว่าแต่ได้เงินเห็ดหมดครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ค่าเลขค่าเบอร์ครับ จัดเลยครับ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับวันนี้ ถอยดินครับมาพร้อมแมคโครครับทางเลือกใหม่ครับ ทางแคบ ราคาเบาๆครับ อ่ะพี่ใหญ่แล้วครับ นี่ร่วมงานกับขุขันธ์ชินวัตรครับ เสียนุขับครับ ทีมงานเจทิพย์ครับ เสียนุ ครับครูอาครับวันนี้ครูอามาครับวันนี้ มาเพื่อที่จะมารับประกันว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชูสองโป้งเลยครับ โอ้โห
เป๋าตังอยู่ไสวะ
ไอ้ล็อกรถแล้ว
ด้วยเลยหลงยอบอยด้วย
เที่ยวสุดท้ายครับเบาๆครับวันนี้ มีงานเรียกใช้ได้ครับ หกล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันครับทางแคบครับรถใหญ่เข้าไม่ได้เราจัดให้ครับ ราคาบ้านๆครับ ขอแค่เงินสดไปหมดครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปด ครับ หรือไปติดต่อที่บ้านนิคมซอยหกก่อนถึงสวัสดีรีสอร์ทครับขุขันธ์ศรีสะเกษ เที่ยวสุดท้ายและท้ายสุดครับ ไม่เต็มคันครับ ไม่เต็มคัน ทีมงานคนรุ่นใหม่ใจถึงนะครับพึ่งได้นะครับทีมงานเรา เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าเรา
เอาฝ่ายเอาฝ่ายนักอะไร
ไม่ยอมเด็ดขาดครับ ทีมงานเรา
การที่อะไร ฝ่ายเออเอาเล่นนะ
มีเครื่องเสียงให้ เช่าด้วยนะครับ
ไอ้มันเลยเกี่ยว
สิบแปด สิบหกดอกครับเสียงพอใช้ได้ครับไม่ดังมากครับ เน้นยิงใหญ่เฉยๆครับ
อุ้ย
ทีมงานเรา
ว่า ว่าว่าเนาะ เราเล่นเราเล่นกับเรากูนี่มัน สีดามันกับเรามันอะไรกูว่ากู เงียบมากเลย
งาน เที่ยวสุดท้ายจะยากหน่อยครับต้องเก็บ เล็กๆน้อยๆครับ อ้าวเสร็จแล้วครับ
เขาไปปลูกปลูกของ
นี่นะครับ
เขาใช้ถือกินอยู่นี่ ไอ้ที่นี่มาเรื่อยๆป่ะ